สบายดีมือดีมาอยากไม้เด้อมาอยากไม้เงินมือดีเลยมือดีมือดีซันดี้มาบมานซึนอยู่บ้านแถวมุดยี่กะมือดีกับมือดีบ่ยี่กะมือีโนบิสมือดีดีบีซีดีอ๋อดิพุดยิงกินไว้เลยพี่น้องเด้อมือนีสาวเสือม้าไม่ไม้ได้หนี่งแฟนไอฟอร์ดกับแฟนไไ้เงินเมียอยู่บ้านคนเมีย มามาทุกคนมาเมือนนี่ประเทศอ่าไม่ยหงก็มาเมื่อมันทะเลอย่อยกอกันใจเอเลกขอบใจอเิกนเอฟซีเร้อฝากหอยมาให้กินกูนะขอบขอบขอบใจเอฟซีกิอเมิกเด้อฝากหอยมาให้กิน

แฮปปี happy, happy Sunday, happy Sunday. ้แฮปปี้ซันเดย์เนอะแฮปปี้ซันเดี้ขอบใจเนอะมาวันนะี้ไม่ไม่บางบ้านได้เงินพี่เนาะอันนี้อยู่หลังบ้านได้เงินแฮงเอาเบิรงฟุตบอลซันเดย์อัฟเตอร์นูนไอ้จะซ้อมเลยพูดอะไรหนาวเลยมามาพี่ซีนี่เดือดหนาวถ้าหนาวมันต้อง คุณตุ้ยเธอดาวคุณองบอกเอาจันเก็มาพร้อมเลยเป็นไข่ที่ไมันดาวลายเออเออเดี๋ยวนี้สนุกตกคนเดยเดี๋ยวนี้นะเย็เออเออาเอมาทุกคนเกนเชียว มึงท้เอาล่ายมึงในข้าจืดจะล่แอบพี่เอาะไรจืจจเลยไอตัว่อนไม่จืดเลยจืดนจืดจืดลายเอาเลยมาทุกคนเอาช่วยบานนึงเอาช่วแฮปปี้เซนี่ช่วยช่วยช่วยแล้วชเยกมน่มนกาด้ giền xếp Con cái này đây là măng gõ làm văn đấy quên bắp cắt thái, Cái này xem rồi bòi khang nhiêu đó số đi ri đây, ngọt xếp, mọi người, dưa hòi,

วอาขาก,กากกีใช่าาอาญาดีไหมมาเปลี่ยนต้นมะดาลไม้หนึ่ไปด้วยด้วยดื่มน้ำม่ามาือไอ้กบนีหมาเปลี่ยนเองไ,ได้บุไม่ด้ไม่ได้อยเป็นเขาแ่คือ่รอ๋อเราแอรเด็ดเหรอเราแอดเด็อันน่ะ ไม่อยา่ออางเบอ,อร์อรอรอเบ๊บอไอโฟนไอโฟนเราบอเออเขับรถนะครับรถไก่โอ้พิน่ะ เก่งเวยพอเดี๋ยนีปแต่ทำยังมานั่งใกล้ขังเลยพีเพงเลยว่าปกติยังวปติยังไงไม่ยังไงซีไม่ลูกเลยซีไมลูกตะกูลโหดช้อปปิ้ออนไลน์อย่างเดียวมีซีหลายดปกติปกติมีเมย์กับลูก เสื้อผวกเส้มา็เปไป่อื้อเครื่งไงเด่็ซนีเป็นข้าวอยเรนังเบิ้ตปีนี่เสียฮะเบิปีนี่เสียให้เบิเป็นค้าออนไน์ต้องขายเก่อก่อน

โอ้ของเทพนี <divide S 1> ่แหละเอ้ยโอ้น <laughs> <laughs> ี่แหละเจ้ามามาบีซีรีนะต้องกินเด็ดซี่ันกข่าวกันเถอะเอ่อ

กผมเป็นไกลบ้านอยู <im <im ่ด้วยเมื่อไหร่อะตไก่ตลบไก่ใต้น้ำมาด้วยไอ้ป็นผมเป็น้กเนี่กดไอ้ินอน้โอปลาสายนึงปลาเปลาลอดอันนี้อันน้าไเห็ดด้อไอ้เงินเห็ด

ก็แซ่บไปอตไปกินอย่างกระแซดิบบบเแฟนนางกาเนขายกินอย่างกระแซ่แ้นั่งนั่งข้างน่งกิงทองไปอยุดดูดูบังเอฟอร์กินทองไปยกนี่ กันเป็นเบานี่เขาคิดว่ามาเรียนหนันหยุดได้หรือไนะโอ้นี่แหละของแท้เาบอกภาคคิรีขอทองแมงโอ้ยกรปุ่นเออกรบปุ่นเออแม่เยนะเออเอาอ้บาเท้านตาเอาจวด chua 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 bây giờ bột cá gìn đấy lăng ba lăng ba lăng ba chị ở lăng ba bột cá bột cá gìn đấy nhiều sài bẹ nhiều chị anh nhắn bẹ nhiều rong nam bột cá gìn nó nào đấy nó organic đấy organic nó bẹ nó mềm à nó bẹ nó mềm first time first.

เอจะเก็บเสืยให้เข้าเสียด,อด,ดเอาเอา,เอาเสื้อไปจำบ้อบแมนโลลีต้าหัวใจมักมวนบ๊อบแมนโลลีนองให้ใจเ <c oughs> ด็กสี่แล้วคนจะสู้บอว่าสิเลือกไคไปตัง้งนั้น มาเอาเดียวนี่วหนุไปนนี่เสียเาเสียเขาได้พูดนะเศรษฐนเอาเสียเขาได้พูดนะเอาจูบเอาพี่น้องแฮปปี้ซันดย้ขอบใจเด้อเจะขอบว่ามาทุกคนเราจาไปแคราต้องสุภาพต้องสุภาพเอคนไรา็ต้ไปแคระนาไปไทยก็แคระได้ไหจขออไรนะ โอยอไปแบบไปานค่ไปให้เพิมันกับวันตอกไปเสี่ยงางทพเ่อนอา้าแถวนี้มาดัมันมี้มันสมมากตัวเป่ามาคพาของวามตัวอาปาเดียวอันีไปสอนเ้อแล้วก็ทายหุบตัวน้ำไปทายว่าแล้ไปห่วงไปทายว่าแล้ไปนี้พวกแกล้กันเลยสอคนมันจะเบิ้งเคยอาปาที่เนไปปรบคั้นปรมันยังมันยังหนีไปเลยก็บอกว่าเดี๋ยวแล้วกไปเฉยๆก็ได้ มอฟกเลยของขององขาขาบว่เรอเอยมก่นก็งากไปน้ำคืองาน่ผาอย่าเบียนะลางนมาเ่งานจับเปลกตุ้ยจับจับนือจับปราแดดนี่นาน่อกปแดดะแดดตอนน่ะอ๋อแม่อ๋ามังมาเลเป็นกนะูฟูว่พอฟูนะเดี๋ยมันกินมันจะานประแดกโอ้ประแดแซ่บนะ ัด้วยยอดเออโอ้ปลระดกไล่แดกพี่น้องนล้อย่างประดกบบาบ้านแดงขี้เล่รก้ามูเลยกิกกับกาใช่ไหมนะเอาขวดนะยันเฉยนะโคโลนนะนาทีว่าอันเดอร์โพลิพาเออาเลยโอเคโอเคจุกคราเ้าครับ

ยังว่ามีสิขภาจะเอาไปขนาดหน่อยได้จะจะมอเป็นพูเดไปหน่อะไรก็ได้มาผู้มาจากบอัลิงกันเยนข้นห้องข้นห้องข้น้องขึ้นห้องแต่กอดไม่ได้ขึ้นห้อนตกอดพอได้พรอวายเขาไมมีแฟนทั้งวีแฟนมากอดได้แ้วคนนี้เขาบอกาอยากเป็นกันว่ากเนกันตลอดไปเเอาจนชัวแล้ว เ่อไเดน่าไปเร่มพี่น้องชัววันนะครับโลกไข่พระประูอยู่หันพรสุคนบ่าแฮมปีนกเป็นวะแมเอยอดย่นเป็นหวเน่ยโอยบ่ได้กอดี่ไรบ้านไทบ้านเลยนะไ่สเกินเลยเออ่นเเออบ่าไบ้านเลยปวกินไมปจับหัวเขาได้ว่า วัรถเเพิ่มออกเลยเออมันก็มีลิมิตเาจะวางได้จใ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 จบ่ได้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 ่ได้บ่ไหล่ไ้บ่ได้เ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ลด้บ่ได้บตได้บ่ได้่ได้บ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 ่ได้่ไแ้่ได้่้บ่ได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 ้บ่ด้บ่ไล้ดไร้่่้่นดด่ได้่่า่่บ่่้บ่ ดูปิกาล่ะเห็นบ้างลหรออันนี้สาวเสิร์ฟคนใหม่เลยเสิร์ฟใหม่มาแล้วนะอาจารย์ทำไมน่ารักจังเลยข้าวว้าวพอชิลเลตนำโพวกเจ้าเดินอนู่เนี่ยอันนี้มาตอริกันอ่อันนี้เอาโผอะไรนี่วายของช่างเลยเนแซ่บของแฟนาของช่างหรอแซ่ของแฟนแซ่บแบบพวกอะนี่แ่บก่อนมาตอริกัน ขาเขาไปเขาไปเก็บมาเนี่ยมันไปซื้อนี่สิบ้านะบ้านเนี่ยบ้านจะบ <Yes> ้านนี่ยบ้านจะบ้านเพบ่านแขกเพื่อนแขเื่อนกอยู่น้ำแนกชายน้ำแสกแขกว่าน้่วาน้นักกังเลยซิแม่ซิมนแม่เกียวดนึ่บมาตะกนมาเอาจัวดพี่ต้องจ้าดเพนแขก เด้คนเาเขาต้องใส่กันตาสิว่าว่าหากซื่อๆมได้มันต้องเป็นจริงใจ่ันนี้เราบอกเลจริงใจนะยลีรสิยุคตามดต้าแฝงยังก็ตามจริงใจลูกเดียวเยอะจั้เพิ่งหนึ่งค่อยครึ่งนึงไอ้เหียโอ้โหไอ้แค่ครึ่งหนึ่งเจ้าภาพครึ่งแจ้วคร่งนึ่งค่อยคร่งนึงพระทโอเคแน่นอนโอ้ดดอนนี่แหละ